ผลงานดีแล้วครับปลาไหล ตัวหนึ่งแล้วครับ เนี่ย คู่นะครับเนาะโอ้ยครับ ดึงขึ้นมามีได้ออกนอกหูเลยครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย เกือบโลครับตัวนี้ งามครับพี่น้องเอ้ยเพิ่งพี่น้อง รายการครับพี่น้องรายการ ยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับสุดยอด เนี่ย อันนี้บ่ได้อาศัยปลาหมึกด้วยครับมื้อนี้เอา ใส่ปลาทูครับพี่น้องมาทดลองให้เบิ่ง รายการครับตัวนึงแล้วครับ หลังนั้นกินครับบ่อยู่ เดี๋ยวมาแก้มือมือหนาครับนี่ไฟล่างตาครับพี่น้องมาแก้มือให้ พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ลุ้นกันอีกครับ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง บักใหญ่ครับบักยังใหญ่พี่น้องเอ้ย ธรรมดาครับตัวนี้ โคตรใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องไปรุ่นกัน ในการเลยล่ะครับ ตัวนึงแล้ว ก็ใส่หนูไว้น้ำเจ็ดอันครับพี่น้องก็ ไปยามอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ้งไปรุ่นน้ำกัน ครับเป็นจังได หนูผม นี่ก็เงียบอยู่ครับเสียกบ่ตึงว่ายัง งานเตะเสะอยู่ <laughs> งานปันหำนะพี่น้องเอออ่ามันนี่ <laughs> ใส่ ยังกินเบิ่งแล้ว <laughs> รุ่นกันเรื่อยๆนี่ก็สวยแล้วล่ะครับมือไหนมาสวย มือนี้ก็ได้ไปแล้วครับตัวนึงอยู่นี่ ถึงได้มือนี่จะได้ยักโตนะครับมือรอบนั้นได้ พอได้กินอยู่ มาแก่มือมันกินอยู่หลายหลังผมว่า ไปวางได้ก็มีโต นี่ว่าหูคือยังทำปันทำว่าหมองนี่ผมว่า ใส่ไปสามเลยแล้วผมนี่อัดเลยแล้วครับพี่น้องนี่ หลังนี้ก็นะครับพี่น้องจังไหนหลังนี่ อากาศก็ร้อนแน่อยู่แล้วครับพี่น้อง ไหนเนาะครับนี่พี่น้อง หลังนี้เมื่อนั้นกิน ทางไหนพี่น้อง ตึงครับตึง ดึงมืออยู่ครับ นี่อยู่ครับพี่น้อง อือไหนครับเป็นไหน โอ้ ได้การตัวนี้ครับพี่น้อง อือ โอ้จิโทพี่น้องโอ้ งามหลายพี่น้องงามหลาย เปิด โคตรปลาไหลเลยเนี่ยครับนี่อือ กินจนเน่าเลยครับพี่น้องเอ้ยผมว่าแล้วหู้คือยังทำนี่ ดูนะดูนะเบิ้งหู้มันเบิ้งหู้มา ได้การพี่น้องได้การนี่สองเลยครับ อืม สองโตแล้วพี่น้อง แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยแดดก็ได้ โอ้ย นับมือนับมือยังฮ้อนนะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ที่ชีวิตลบไปรี่อยู่ใส่เนาะครับเนาะ นี่ไม่ว่าปลาไหลแล้วครับนี่มัน งามอยู่แต่ละหูนี่ครับพี่น้อง ได้ไปตัวหนึงครับลังนี่มุงนี้ผมก็เลย อันนี้ปูครับนี่หูนี่ ปูล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ปูแน่นอนครับ ปลาไหลนี่ลังนี่ได้ไปแล้วครับ ผมเลยว่าใส่ไปอีกครับมีอีกตัวหนึ่งเนาะครับ มา ใส่อัดเข้าไปอีก จักมีบ่มีผมก็ไม่รู้แล้วผมก็วัดดวงไป หาผูก นี่ก็จังไหนครับพี่น้องนี่ ตึงเปียครับ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับพี่น้อง ได้การครับหลังนี้ได้การครับ ดึงเสียกแล้วครับนั่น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  นั่นเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ อยู่ครับหลังนี้อยู่ครับ จังไดเนาะครับพี่น้องจังไดเนาะ อยู่ครับพี่น้องอ่าได้การแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ ยังไงครับ งามขนาด ตัวที่สามแล้วครับ งามหลายครับนะหลาย มีแต่บักใหญ่ๆครับมือนี้มีแต่บักใหญ่ๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับมือนี้ ใส่ปลาทูครับ ผลงานดีครับ ใส่ปลาทูทำผลงานดีขนาดเลยครับพี่น้อง ไปรุ่นกันอีกเลยครับพี่น้อง มีผลงานอีกวะครับ ได้ละสามครับมือนี้ <laughs> งามๆเลยล่ะครับ แก้มือมือนี้บ่ผิดหวังครับ สามแล้วครับ โอ้ยังเลยพี่น้องนี่ เปิดบักใหญ่แล้วครับหลังนี่ เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว ทำผลงานอีกแล้วครับพี่น้อง ตายข้าหู้เลยครับ <laughs> ตายนอกหู้เลย ครับหลังนี้อยู่ครับ ดึงแล้วครับนั่นดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> มาลุ้นกันครับ ว่ามันถีใหญ่วันไหนครับพี่น้อง <laughs> ขั้นสันเหตุผลงานอีกแล้วครับ ท่านบอกว่ายัง ดีดซ้ายครับดีดซ้าย ท่านบอกให้ดีดซ้ายดีดซ้ายท่านว่า ยอมบ่ยอมยอมบ่ยอมบ่ยอม เจ้าจงเจอสายพินพิง พิง เป็นไหนครับพี่น้องดีดสายพิง ยอมบ่ บ่ บ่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 สู้ครับสู้โอ้โหเป็นไหน มาดปันสายพินครับพี่น้อง มาเมื่อนี้ดีดสายแล้วครับเนาะ เอฟ ซี ได้หลายท่านเพิ่นกันแนะนำมา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไงเยอะครับนี่ ดึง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 ครับพี่น้อง <laughs> ดีดสายดีดสายครับ เยอะแล้วครับพี่น้อง ดีดสายกันครับดีดสายก่อน เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นแนะนำมาครับผม อู้งามครับตัวนี้ ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วพี่ยอมแล้ว <laughs> ยอมมาคืนนะแม่ออกออก ออกมา ออกมา โอ้ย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  พอยอมแล้วโอ้ย บ่ยอมบ่ยอมเสเป็นตัวแม่ครับเสเป็นตัวแม่ โอ้ยยอมแล้วพี่ยอมแล้ว พอยอมแล้ว บ่ออกครับบ่ออก โอ้ยออกยากออกซ่าเลยครับพี่น้อง <laughs> กันนะ จกมันเหลี่ยวซ่าพี่น้องเอ้ย ออกดีครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ไหนครับ งามครับใหญ่ครับเงี้ยหนูครับ ผลงานใส่ได้ครับผมสุดยอดครับ มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อพี่น้อง มีผลงานให้ท่านผู้ชมอยู่ครับนี่ ดักซ้ำซ้ำสักซากเนาะครับเนาะโอ้ก็ยังถือว่าใส่ได้เยอะได้ครับนี่ แต่ท่านผู้ชม ติดตามผมมาทุกรอบทุกรอบก็จะรู้อยู่ครับผมว่าดักประจำนี่แปลงนี้ครับ เอาหลังนี่ลั่นครับพี่น้องบ่ถือครับ ลั่นอยู่ครับเออ บ่ถือหนูครับพี่น้อง ลั่นครับบ่ถือ บ่เป็นแต่มีหนูอย่างนี้ครับพี่น้องเอ้ย หนูเขาอยู่ครับ นั่งนี่ยังไงนี่ครับพี่น้อง ขี่บักไงครับนี่ บักเขาครับลังนี่ ขี่ก้อนเท่ายังนี่ครับ นี่ ไม้ครับ ดักเลี้ยงกันเลยครับนี่นั่งนี่ยังไงนี่ครับเอาบ่ โอ้อยู่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ เออใส่ได้อยู่ครับ ตัวที่สามแล้วครับ ห้อยกัดครับนี่ ห้อยกัดมูนุยปุ้ยครับหญ้ามันมีหน่อยเดียวครับผม จะมาหากินนะครับเห็นหลังนึงครับ ดักใกล้ๆกันเอาหลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มันเลยครับมือนี้ครับโอ้ <laughs> ใส่ได้อยู่ครับผมหัวเสือเนาะครับเนาะ อืม สี่แล้วครับ หัวเสื้อผสมกันหาย่างครับผมนี่ ดักซ้ำดักซากครับผม ว่าผิดหวังครับพี่น้อง หัวเสื้อครับ ไปทดลองใส่ได้ครับผมนี่ มาทดลองให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับมื้อนี้ ว่ามันคักบ่คักเนาะครับเนาะ ตามเบิ่งตามรุ่นกันต่อไปครับ ฟ้าไว้หลังหนึ่งครับ เข่าหาฟ้าไว้หลังหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ผมว่ามันบ่มีหนูเหรอครับนี่พี่น้องเอ้ยในหลังหนึ่งในหลังเอาบ่ ดักใกล้ๆกันนี่ ห้อยเพิ่นมากัดโฟมนี่ครับโฟมกองเข่าครับมุนอุ่ยปุยครับพี่น้อง แต่บ่เข่าครับ ไปลุ้นกันต่อ โอ้ไม้ ไม้กับไฟใหม่ เหลือปลาอยู่จักกระจุ่มหนึ่งเลยครับหลังนี้ยังไงนี่ครับพี่น้อง หลังนี้บ่เข่าครับ บ่ลั่น บ่มีหยังมาสะกิด ต่ำกับเหล็กผมเลย <laughs> มันเป็นจังใดเนาะเช้านี้นะครับเนาะ หลังนี้เอาบ่นี่ครับหลังนี้ หลังนี้เอาบ่ได้ครับพี่น้องหลังนี้ยังไงนี่ครับเอาเสียกตึงครับหงายท้องไอ้หุ่นครับผมอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ เป็นไงครับหัวเสือหายางผมครับ อยู่ครับ ล่ำหนูอีกแล้วครับพี่น้อง นี่บอกแล้วว่ามันเฮ็ดผลงานหาแล้วครับ ไปรุ่นกันต่อครับ ไม้นี่มาที่น้ำไหนบ่ผิดหวังครับผม ได้หนูกินตลอดครับ หลังนี้จังไดนี่ครับหลังนี้ เอาบ่ครับหลังนี้เอาบ่ เอาบ่ครับ โอ้หลังนี้บ่บ่เข้าครับผม อืม นี่ก็ต้องบุกป่าลุยดงแล้วครับพี่น้องเอ้ยพุ่นไปพุ่นครับ เดี๋ยวพาหมุนป่าเข้าไปหายามหนูกัน เอ้ย ทางก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใดครับผม <laughs> โหก <laughs> ไฟมันก็ไหม้พร้อมนี่ เจ้าจูดไฟไปนะครับเนาะ นี่ละก็มาหาอยู่หากินน้ำปลาจังซี่ละครับผม เจ้าเผาไฟแล้ว มาใส่แล้ว แปดนะเนาะเนาะ มันก็บ่แปดมันไดได้อครับนี่ ไฟไฟใหม่นี่ครับ ไม้ครับ เออ ไม้อย่างนี้เอาวะ ตะลำมาแล้วครับพี่น้อง